เศษสองร้อยสิบแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พลิกฟ้าท้ามาตุภูมิฮั่นเล่มสิบห้าแรงเอหญิงสาวคือเพศภัยโดยเฉพาะหญิงสาวอย่างหลิงหลิงที่แม้อยู่นอกด่านยังสามารถก่อเรื่องทำให้อวินหลางแทบเกือบต้องตาย ด้านหวดวี่ปิ้งสามารถนำทัพรบชนะสยงหนูครั้งยิ่งใหญ่สร้างชื่อเสียงเกรียงไกรทั้งยังทำให้เกิดการค้าทาสครั้งใหญ่ที่สร้างความหนักใจให้กับเขาและตระกูลหวงยังคิดจัดการกับอวินหลางอีก หลักๆเนื้อเรื่องในเล่มนี้ยังคงให้ความรู้สึกและอารมณ์เหมือนกับที่อ่านในเล่มก่อนๆเรื่องราวดำเนินต่อไปเรื่อยๆอย่างมีจังหวะจะโคนที่สนุกสนานแม้ในเรื่องพระเอกจะต้องเผชิญกับปัญหามากมาย แต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้โดยสติปัญญาและความสามารถของตนเขาต้องเผชิญเพศภัยจากหญิงงามและพระทัยของฮ่องเต้ที่สุดอย่างคาดถึง อีกทั้งยังเผชิญกับศัตรูการค้าที่หมายล้มล้างตระกูลจนทำให้เขาตัดสินใจที่จะตอบโต้อีกฝ่ายอย่างรุนแรงด้วยฝีมือการเขียนและการแปลจึงทำให้เนื้อเรื่องอ่านสนุกรื่นไหลไม่มีสะดุดมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ อวินหลางพระเอกรู้สึกผิดปกติจึงรีบพาเฉาเสี่ยงเพื่อนพระเอกไปยังตรอกชาวหูแต่ระหว่างทางพบยังหน่วยทหารมากมายที่สวนทางกันในสภาพที่เหมือนเพิ่งสู้รบเสร็จ จึงทำให้อวินหลางทราบว่าฮ่องเต้ได้ลงมือจัดการกับทหารหน่วยปาหูสองพันนายแล้วอวินหลางจึงเปลี่ยนแผนพาเฉาเซียงไปยังอำเภอหยางหลิงแทนพอเขาพบอวินอินบุตรสาวพระเอกกับฮั่นกวงที่มาเรียนกับองค์หญิงฉางผิง มารดาเฉาเซียงทราบว่ามารดาฮั่นกวงไม่ต้องการให้เขายุ่งเกี่ยวกับตระกูลอวินอีกถึงขนาดเอาจี้หยกของขวัญวันเกิดที่อวินหลางให้ไปประกอบกับฮ่องเต้หลิวเช่อห้ามร้องเพลงหญิงงาม จึงทำให้อวินหลางสามารถคาดเดาถึงเรื่องราวได้คือหลิวหลิงบุตรสาวอ๋องที่แต่งงานไปอยู่สยงหนูได้วางแผนกับบิดาหมายที่จะก่อการกบฏอีกทั้งยังใส่ชื่อของอวินหลางและเฉาเซียงในการมีส่วนร่วมอีกด้วย จึงทำให้อวินหลางทราบว่ามีใครทำอะไรเพื่อปกป้องเขาองค์หญิงฉางผิงรับอวินอินไปดูแลหวดวิปิ้งเพื่อนพระเอกแม่ทัพกับหลี่กันเพื่อนพระเอกรองแม่ทัพนำทหารออกไปจัดการทหารหน่วยปาหูเหอโฉวโย ขันทีหัวหน้าองครักษ์เสื้อแพรแอบสืบหาความจริงหลังจากที่ทั้งอวินหลางและเฉาเซียงไปพบกงซุนหงอัครเสนาบดีเพื่อหยั่งเชิงแล้วจึงเข้าพบฮ่องเต้เพื่อขอรับโทษ ฮ่องเต้สั่งลงโทษให้จัดการมัดอวินหลางเพราะบทเพลงหญิงงามที่อวินหลางแต่งให้กับหลิวหลิงกับแสดงถึงความรักอันมากมายแต่อวินหลางจึงแก้ตัวว่าเป็นบทเพลงที่แต่งส่งส่งไปเท่านั้น ฮ่องเต้จึงทดสอบให้เขาแต่งบทเพลงมากมาย ซึ่งอวินหลางก็สามารถแต่งได้จนเป็นที่พอใจจึงสามารถรอดตาย ซึ่งจริงๆฮ่องเต้ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าอยู่แล้ว แต่ในเหตุการณ์ครั้งนี้กลับมีชายหนุ่มหลายคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับหลิวหลิงและตระกูลใหญ่มากมายต้องเดือดร้อน ตลอดจนชาวหูมากมายที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงต้องโดนสังหาร อาเจียว อดีตฮองเฮา ยังบอกกับฮ่องเต้อีกว่าหลิวหลิงเป็นสตรีเช่นตั๊กแตนที่จะกินบุรุษในระหว่างผสมพันธุ์ ต่อมาฮ่องเต้ได้มาเยี่ยมบ้านไร่ของตระกูลอวินเพื่อมาดูการผลิตกระดาษ แต่อวินหลางกับเสนอยังวิธีการทำแป้นพิมพ์เพื่อพิมพ์หนังสือได้ในจำนวนมากให้ฮ่องเต้ได้ดู แต่ยังติดขัดที่ยังไม่สามารถหาหมึกที่สามารถพิมพ์ได้จำนวนมากมายโดยที่หมึกไม่ติดกระดาษ เพราะเขาไม่ต้องการที่จะสะดุดตาเกินไป จึงพยายามแนะให้หัวหน้าช่างแกะสลักคิดค้นหมึกแทน และทั้งๆที่เขาพยายามแนะช่างพิมพ์ให้ผสมน้ำมันลงไปแล้ว แต่อีกฝ่ายกลับไม่เข้าใจด้านซ่งเฉียวภรรยาอวินหลาง ได้ตั้งครรภ์ขึ้นความคิดจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงคล้ายบรรดาภรรยาหลวงของขุนนางมากขึ้น คิดรับจัวจี แม่ของอวินอิน เข้าตระกูลเพื่อขยายตระกูลจึงทำให้อวินหลางไม่พอใจ อยากให้เธอรักษาความรู้สึกเช่นเดิมที่เป็นคนมาจากสำนักขุนเขา ในขณะที่สุจื้อ อนุภรรยาอวินหลาง ก็ยังคงทำตัวเช่นเดิมจึงทำให้ซ่งเฉียวกับเป็นเช่นเดิม ตระกูลอวินสามารถผลิตผ้าไหมได้จำนวนมาก แต่กลับโดนขัดขวางเพราะไม่สามารถย้อมสีไหมได้ อีกทั้งความลับของการย้อมสีไหมอยู่กับตระกูลหวงที่แดนสู่จง จึงทำให้ผ้าไหมดิบสีขาวของตระกูลอวินโดนอีกฝ่ายกดราคา ทางด้านฮ่องเต้ก็ต้องการรอดูอวินหลางเดือดร้อนอย่างชอบใจ แต่อวินหลางกลับให้ตระกูลอวินทำผ้าห่มไหมยัดไส้รังไหมขายแทน ทำให้นอนหลับสบายจึงขายได้ราคาดีกว่าเดิม ด้านหวดวี่ปิ้งหลังจากที่ได้ไปร่วมจัดการทหารหน่วยปาหูก็ได้รีบนำทัพสองหมื่นออกไปโจมตีพวกสยงหนูสามารถจัดการกับทหารเจ็ดหมื่นภายใต้การนำของเจอหลันอ๋องรื่อจุ้ยอ๋อง หุนเหย่อ๋องและโย่เสียนอ๋องจนได้รับชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ ช่วงชิงทั้งผู้คนและดินแดนได้มากมายจนคนทั่วล่าต่างยินดี ต่างจัดงานเลี้ยงฉลองกันไปทั่ว อวินหลางที่อยู่ที่บ้านคนเดียวยังออกไปร่วมงานฉลองกับผู้คน เพียงทิ้งเหลียนเจียคนแคระไว้เฝ้าบ้านเพียงลำพังอวินหลางที่ต้องไปร่วมงานเลี้ยงของชนชั้นสูงกับโดนเหล่าบรรดาคนจากตระกูลใหญ่พยายามให้เขาช่วยเจรจากับกัวเจีย อดีตผู้กล้าพเนจรที่เคยเป็นศัตรูกับอวินหลางแต่ปัจจุบันยอมรับใช้เขาเพราะผลประโยชน์ที่มีหน้าที่ในการจับพวกทัศยงหนูมาแม้อวินหลางไม่ต้องการให้ตระกูลอวินมีการใช้ทาสต่างเผ่า แต่ก็ยอมให้พวกชนชั้นสูงซื้อทาสจากกัวเจียได้สมใจอีกทั้งอวินหลางยังได้พบกับจงหลีหยวนที่โดนตระกูลหวงบีบคั้นจนบิดา พี่ชายเสียชีวิตจนมีความแค้นจึงยอมแม้กระทั่งจะยอมเป็นชายบำเรอให้อวินหลางและเฉาเซียงเพื่อแก้แค้นแต่ทั้งสองไม่สนพออวินหลางทราบถึงความแค้นที่มีต่อตระกูลหวงจึงให้อีกฝ่ายมาที่บ้านไร่อีกสามวัน พออวินหลางกลับมาจึงทราบจากเหลียนเจียว่ามีองครักษ์เสื้อแพรลอบเข้ามาค้นห้องของเขาจึงสงสัยยังฮ่องเต้แต่เหอโฉโยกับบอกว่ามีคนจ้างพวกองครักษ์เสื้อแพรเข้ามาค้นห้องของเขาคือคนจากตระกูลหวง เพื่อหาหลักฐานใส่ร้ายเขาก่อกบฏจึงทำให้อวินหลางวางแผนจัดการอีกฝ่ายอวินหลางจึงบอกเรื่องจงหลีหยวนให้เหอโฉโยทราบเพราะคิดให้อีกฝ่ายจัดการกับตระกูลหวงต่อมาอวินหลางได้พบซางหงหยาง ขุนนางที่รับหน้าที่ขูดรีดภาษีที่เข้าข้างตระกูลหวงในพิธีศพไทเฮาเข้ามาหาเรื่องอวินหลางจึงตอบกลับอีกฝ่ายก่อนที่จะชวนไปยังบ้านไร่ของตระกูลอวินเพื่อดูถึงการสร้างผลผลิตของตน พอซางหงหยางมาดูถึงวิธีการของอวินหลางจึงตัดสินใจเลิกช่วยเหลือตระกูลหวงอวินหลางให้คนส่งของขวัญมากมายไปให้จัวจีพร้อมทั้งบอกให้จัวจีเลิกติดต่อกับตระกูลหวงเสีย เพราะเขาจะจัดการตระกูลหวงซึ่งต่อมาจัวจีก็มาดักพบอวินหลางที่กลางป่าในภูเขาหลีซานก่อนที่ทั้งคู่จะมีอะไรกันอีกครั้งพออวินหลางกลับบ้านกับโดนเฉาเซียงที่มาเยือนสังเกตเห็น เพราะช่วงไว้ทุกข์ให้ไทเฮาในขณะที่ชายหนุ่มมากมายต่างอดกั้นจนตาแดงแต่อวินหลางกับมีสีหน้าปลอดโปร่งจึงทำให้ทุกคนทราบเรื่องอวินหลางโดนซูจื้อตบตีในขณะที่ซ่งเฉียวกับเย็นชาใส่ จนอวินหลางต้องพาซ่งเฉียวไปในห้องเก็บสมบัติที่เก็บเสียงยอมให้ซ่งเฉียวโวยวายระบายความไม่พอใจออกมาแต่ซูจื้อกลับคิดว่าทั้งสองมีอะไรกันจึงบอกว่าซ่งเฉียงกำลังท้องอยู่น่าจะหาห้องที่สบายหน่อย ด้านเมิ่งต้ากับเมิ่งเอ้อสองพี่น้องปัญญาอ่อนที่อยากแต่งงานกับเสี่ยวฉงสาวใช้ของอวินหลางจนตัดสินกันไม่ได้เฉาเซียงจึงช่วยตัดสินให้คือใครต่อยตีชนะคนนั้นจะได้แต่งงานกับเสี่ยวฉงจึงทำให้ทั้งสอง ต่อยตีกันจนสลบพ่อแม่ของทั้งสองจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดให้มีดกับบุตรชายคนละเล่มเพียงต้องการคนรอดคนเดียวดีกว่าคนปัญญาอ่อนสองคนแต่ทั้งสองกับทิ้งมีดไม่ยอมแทงกันจึงทำให้พ่อแม่ทั้งสองจึงต้องรอคอยไปก่อน อวินหลางจึงเฉลยให้เฉาเซียงที่ตกใจว่ามีดเป็นมีดกลที่พอแทงจะหดเข้าไปได้เท่านั้นพอเสี่ยวหงมาพบทั้งสองจึงตัดสินใจจะแต่งกับเมิ่งเอ้อแต่ถ้ามีข้าวกับผ้าห่มจะมอบให้เมิ่งต้าสองเท่า ส่วนเมิ่งเอ้อที่แต่งกับเธอจะได้เพียงแค่หนึ่งอันเท่านั้นและเธอก็จะอยู่ดูแลทั้งสองด้วยสร้างความยินดีให้กับสองพี่น้องที่ไม่เข้าใจถึงการแต่งงานเพียงแต่ไม่ต้องการแยกจากเสี่ยวฉงเท่านั้น อวินหลางที่ต้องการเอาคืนหลิวหลิงจึงใช้แผนทรชนยุให้พวกสยงหนูแตกกันเองจึงไปบอกเหอโฉโยเหอโฉโยจึงส่งโกจือคนรับใช้ในบ้านอวินหลางที่ปัจจุบันเป็นองครักษ์เสื้อแพรไป แต่หลิวหลิงและสาวใช้กับจดจำโกจือได้จึงบีบให้เขาบอกอวินหลางให้ส่งกระดาษมาให้ทั้งๆที่โกจือบอกว่าทำงานให้ฮ่องเต้ทั้งยังอัญเชิญคำพูดของฮ่องเต้ที่ต้องการร่วมมือเพื่อจัดการกับพวกสยงหนูมาด้วย แต่หลิวหลิงยังยืนกรานความคิดเดิมว่าโกจือเป็นคนของอวินหลางขู่จะสังหารเขาจนทำให้โกจือบอกจะส่งจดหมายกลับไปขอกระดาษมาให้ พอไร้การสนับสนุนจากซางหงหยางทำให้ตระกูลหวงพยายามไปขอร้องให้อาเจียวช่วยเหลือแต่อาเจียวไม่สนใจให้ไปขอร้องอวินหลางเองจางทังขุนนางที่มีหน้าที่ลงโทษ ที่เจออวินหลางจึงถามเขาไม่ยอมยุติการเล่นงานตระกูลหวงหรือจากการปล่อยข่าวเขาทำลายเจี้ยนก่อร้อยลี้สู่จงจักมีหนึ่งคูหาสวรรค์พร้อมทั้งบอกว่าตระกูลหวงยินยอมมอบโรงย้อมให้หนึ่งโรง อวินหลางไม่คิดที่จะปล่อยตระกูลหวงเพราะตระกูลหวงได้ผูกขาดการค้าทุกอย่างในสุจงทำให้หลายตระกูลต้องประสบปัญหาและเศรษฐกิจไม่เจริญต่อให้เขาไม่จัดการภายหน้าตระกูลหวงก็ต้องล่มสลายอยู่ดี แต่เฉาเซียงยังนำข่าวร้ายมาบอกคือเว่ยฮองเฮาต้องการสร้างทรัพย์สินเช่นเดียวกับอาเจียวมีทั้งการซื้อที่ดินและทาสชาวชยงหนูมากมายและยังคิดมาเรียนรู้ที่บ้านไร่ของตระกูลอวินอีก ทำเอาอวินหลางต้องคิดถึงวิธีแก้ตัวให้อาเจียวฟัง